สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าอาเพศประเทศไทย ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ได้เกิดอาเพศขึ้นในระบอบการปกครองของประเทศหลายอย่างดังนี้ 1. กรรมการปปช.และสวสรรหา ที่ไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้ง กำลังจะใช้อำนาจชี้มูลความผิด และถอดถอนนายกรัฐมนตรี และประธานรัฐสภา ซึ่งได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้ง ซึ่งเท่ากับเป็นการล้มทั้งหัวหน้าฝ่ายนิติบัญญัติ และหัวหน้าฝ่ายบริหาร อันเป็น2 ใน 3 อำนาจอธิปไตยของชาติ โดยไม่ใส่ใจว่าพวกตนมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งหรือไม่ ท่านผู้ชมครับ เรื่องที่ปปช.ไม่ได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่ง ซึ่งเวลานี้เหลืออยู่6คนนั้น ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดกันมาตลอด โดยที่กรรมการปปช.ทั้ง6คน ก็ไม่เคยตอบคำถามนี้เลย ที่ผ่านมา ได้แต่อ้อมๆแอมแอม ผ่านเลขาธิการปปช.บ้าง โฆษกปปช.บ้าง หรือไม่ก็ส่งผ่านสื่อมวลชนลอยมาตามสายลมว่า ตั้งโดยรัฐาธิปัตย์บ้าง ได้รับยกเว้นตามประกาศของคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่ 19 ลงวันที่ 22 กันยายน 2549 ที่ให้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต แต่สรุปก็คือ ไม่ได้รับการโปรดเกล้านั่นแหละ ที่อ้างว่าได้รับการแต่งตั้งโดยคณะรัฐประหาร ซึ่งเป็นรัฐาธิปัตย์ ความเป็นรัฐาธิปัตย์ดังกล่าว ก็สิ้นสุดลงในวันที่ 1 ตุลาคม 2549 ซึ่งเป็นวันประกาศใช้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2549 ต่อจากนั้นทุกตำแหน่ง ต้องได้รับการโปรดเกล้าทั้งหมด แต่ปปช.ทั้ง 6 คนนี้ ก็ไม่ได้รับโปรดเกล้าจนถึงปัจจุบัน ท่านผู้ชมครับ สำหรับสวสรรหา ที่ว่าไม่ได้รับการโปรดเกล้า แต่กำลังจะใช้อำนาจถอดถอนนายกรัฐมนตรี และประธานรัฐสภาที่มาจากการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งนั้น ถ้าศึกษาให้ดีแล้ว ก็จะเห็นว่าสวสรรหาจำนวน 70 กว่าคน ตามรัฐธรรมนูญปี 2550 นั้น ถือว่าเป็นสวแต่งตั้ง ชุดแรกของประเทศไทย ที่ไม่ได้รับการโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่ง แต่มาจากการแต่งตั้งของคนธรรมดาเพียง 7 คน ทั้งนี้เพราะเมื่อก่อนขึ้นชื่อว่าสมาชิกวุฒิสภา ที่ว่าเป็นสวแต่งตั้งนั้น ทั้งหมดมีพระบรมราชโองการแต่งตั้ง โดยมีผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการอย่างถูกต้อง แต่สวสรรหาตามรัฐธรรมนูญปี 2550 ไม่มีพระบรมราชโองการแต่งตั้ง และไม่มีผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้ง 2. ศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นศาลเดียวในประเทศไทย ที่ไม่มีทั้งกฎหมายจัดตั้งศาล และกฎหมายวิธีพิจารณาความในศาล ก็ได้ใช้และกำลังใช้เพียงข้อกำหนด ซึ่งไม่มีศักดิ์เป็นกฎหมาย ทำการวินิจฉัยเพื่อล้มล้างรัฐบาล และรัฐสภา ที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน และได้รับพระบรมราชโองการแต่งตั้ง รวมทั้งขัดขวางมิให้นำร่างพระราชบัญญัติ และร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ที่ได้รับคำแนะนำและยินยอมของรัฐสภาแล้ว ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ล่าสุด ได้ทำการวินิจฉัยสั่งล้มการเลือกตั้งทั่วไป ตามพระราชกฤษฎีกายุบสภาผู้แทนราษฎร ที่ออกตามความในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งเท่ากับเป็นการยึดอำนาจจากประชาชนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำนวนกว่า 20 ล้านคนนั่นเอง 3. สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ซึ่งไม่มีทั้งผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน ไม่มีทั้งคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน ไม่มีทั้งประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน และไม่มีแม้แต่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดิน มีแต่รองผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน รักษาการผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินอยู่เพียงคนเดียว สรุปว่าองค์กรนี้ไม่มีทั้งผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงที่ต้องมีพระบรมราชโองการแต่งตั้ง และไม่มีทั้งกฎหมาย ที่ต้องมีพระบรมราชโองการให้ประกาศใช้ แต่ได้ชงเรื่องการทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ส่งเรื่องให้ปปช.เล่นงานนายกรัฐมนตรี ฐานที่สตง.ได้ทักท้วง และขอให้ระงับโครงการรับจำนำข้าวเสีย แต่นายกรัฐมนตรีไม่ยอมเลิกโครงการ จึงถือเป็นความผิดร้ายแรง ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าอาเพศ ประเทศไทย ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ